มามามา เรามาลองดู ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ขอบคุณนะคะ บ้านดวงตา ต้องเอาไกลๆนะ จะใส่ผักใส่ไอ้นั่นด้วยนะ โอ้ยยังไม่ยังไม่เดือดเลยเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็มาทำ ก่อนนะก่อน โอเค มันจะไม่สวย ขอบคุณนะคะ มาลองด้วยกัน มะเขือม่วงนะคะ ไกลไปไหม โอเค มะเขือพวงก็ เราก็หั่นเฉลียงนะคะ หรือว่าแล้วแต่เราจะชอบเนาะ เพราะมันจะมีเส้น เส้นเยอะเนาะ ถ้าพูดอย่างนี้ก็มีมีมันจะมีไฟเบอร์เยอะนะคะ แล้วก็ค่อยค่อยค่อยทอดนะคะ เพื่อที่จะให้อ่ะ มะเขือของเราสุกเนาะ Patu จะผสมไข่ด้วยนะคะ มีไข่แล้วก็มีแป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมกันนะคะ ในการทำ อันนี้ Patu ก็จะทอด มะเขือม่วงแล้วก็ กะหล่ำดอกนะคะ ซื้อมาเมื่อวาน อ่า กะหล่ำดอกก็ซื้อมาสามถุงห้าสิบ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจในการทอด มะเขือม่วงของ Patu นะคะ จิ้มกับน้ำพริก น้ำพริก Patu ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าอย่าทอดไฟแรงนะคะ ถ้าอ่อนมากมันก็จะไปอมน้ำมันเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณทรายจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ ใส่แวะมาให้กำลังใจจ้านะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ